สุดยอดพระปิดตาแห่งยุค
อ่าฮะ
พระปิดตารวยทันใจหลวงปู่หมุนทิตสีโล เขาเรียกว่ารูปหล่อไตรมาสรวยทันใจหลวงปู่หมุนทิตสีโล เป็นเนื้อนวโลหะพิมพ์ใหญ่
อืม
อบดินไทยนะครับ
ครับ
เหรียญเล็กหน้าใหญ่หลวงปู่หมุนทิตสีโล เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทอง เหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนทิตสีโล
เนี่ย โอ้ ผิวสวยมากครับ
เป็นเนื้อทองแดงรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีปีพ.ศ.
ครับ
2543 เหรียญรวยรวยรวยแบบหายห่วง
อืม
ล็อกเก็ตเสาห้าหลวงปู่หมุนทิตสีโล เป็นตะกรุดอลูมิเนียมนะครับนี่ครับ
นี่นะ อ๋อฝั่งด้านหลัง สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสอนอพระเครื่องนะครับพบกันใน YouTube ช่อง Sornor Channel วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม พระเครื่องยอดนิยมของหลวงปู่หมุนทิตสีโลอีกชุดหนึ่งนะครับที่ร้านแจ็คเสมานะครับ วันนี้จะมีชุดไหนบ้างนะครับครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกับผมนะครับว่าวันนี้ทางร้านแจ็คเสมาจะนำพระเครื่องของหลวงปู่หมุน มาให้เราชมรุ่นไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปพบไปคุยกับเขาครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี FC Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าห่างหายกันไปร่วมๆเดือนได้
ช่วงนี้ภารกิจเยอะ
ช่วงนี้ตื่นเช้ามาเปิดดูไลน์ก็มี FC เริ่มทักมาถามแล้วว่า มีวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนหลวงปู่หงมาแบ่งบ้างไหม
<laughs> นะฮะ
ผมก็เลยต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ FC หน่อยครับ
ครับไหนขอชมหลวงปู่หมุนก่อน
หลวงปู่หมุนนะครับ
ว่ามีรุ่นไหน วันนี้มีรุ่นไหนบ้างที่จะให้ชม
โอ้วันนี้มีก็หลากหลายรายการเลยครับ
เหรอ
ครับผม
วันนี้หลวงปู่หมุนรุ่นไหนบ้างที่จะให้ชม
ก็ผมขอนำเสนอเป็นรายการแรกเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
นี่เลยครับ เหรียญปฐมบทแห่งวัตถุมงคลหลวงปู่หมุน
รุ่นไหน ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกตอกโค้ดเลขหนึ่งหลวงปู่หมุนทิตสีโลเป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ.
ครับ ครับ
2541 จำนวนการสร้าง 5,000 เหรียญนะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกอย่างเป็นทางการของหลวงปู่หมุนครับเป็นเหรียญที่เสกนานเจตนาการสร้างดีสร้างเพื่อแจกครับ
ครับ ครับ ครับ
องค์นี้เป็นแบบตอกโค้ดเลขหนึ่งนะครับนี่ครับตอกโค้ดเลขหนึ่งบริเวณนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หมุนครึ่งองค์ครับ
อ๋อครับ ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันห้านะครับยันนะโมพุทธายะครับ
ครับ อืม
ถือว่าเป็นเหรียญที่สร้างชื่อให้กับหลวงปู่หมุนเลยก็ว่าได้ครับ องค์นี้ สภาพสวยคมโค้ดตอกเต็มใบหางยาวนะครับผิวประหลอดหน้าหลังเลยครับนี่ครับ
ครับ เนื้ออะไรเนี่ย
งดงามครับ เป็นเนื้อทองแดงครับจัดสร้างด้วยกัน3เนื้อนะครับก็จะมีเนื้ออลูมิเนียมรองพิมพ์1องค์
อ๋อ ครับ อืม
เนื้อเงิน60องค์แล้วก็เนื้อทองแดง 5,000 องค์
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ
อืม
ตอกโค้ดเลขหนึ่งเนี่ยจะมีตอกหัวตรงกับหัวกลับนะครับองค์นี้เป็นแบบตอกหัวตรงครับแล้วก็มีแบบไม่ตอกโค้ดอีก500เหรียญครับ
เนี่ยนะ อ๋อ เป็นเลขหนึ่งยาวๆนั่นใช่ไหม
เลขหนึ่งครับเป็นเลขหนึ่งอาราบิกบริเวณนี้เลยครับบริเวณสังกติครับ
อืม อ๋อครับ
นี่ครับองค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียง
อืม
78,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ โอ้
องค์ต่อไปนะครับ
สวยมากครับ
นี่เลยครับเพิ่งได้มาใหม่เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยครับ รูปหล่อรุ่นแรกจานยันกอย่าหลวงปู่หมุนฐิตสีโลเป็นเนื้อทองผสมนะครับลมดำปีพ.ศ.
ครับ ครับ
2542 ออกในพิธีหล่อพระแก้วมรกตองค์ใหญ่นะครับนี่ครับจำนวนการสร้าง
อืม
1,000 องค์
ครับ
ใต้ฐานก็จะจันยันกอย่านะครับ
อ๋อฮะ
พุทธคุณก็จะเด่นไปทางด้าน เมตตาค้าขายแคล้วคลาดนะครับ
ครับ
ยันกอย่านี่ก็คือกำบังภัยครับ
อ๋อ
ก็คือ เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลครับ
เนี่ยนะ
ก็จะตอกโค้ดมะบริเวณสังคตินี้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ
เป็นรูปหล่อลอยองค์ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นศักดิ์ศรีรุ่นแรกครับ ป
อืม
ลุกเสกพร้อมกันกับเหรียญรุ่นแรกตอกโค้ดเลขหนึ่งแต่มีจำนวนการสร้างน้อยกว่าถึง5เท่าครับ
ครับ ครับ
ถือว่าหายากมากครับนี่ครับ
ครับ
องค์นี้สวยคมจมูกสวยโค้ดตอกเต็มใบครับ
อืม ครับ
นี่ครับผิวลมดำเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ
ครับ
สวยมากครับมาพร้อมทอง 90% งานสั่งทำนะครับ
อือฮึทางร้านเปิดให้บูชาเท่าไหร่ครับ
67,000 บาทครับ
โอเค
รายการต่อไปเลยนะครับไม่รอช้าครับนี่เลยครับสุดยอดพระปิดตาแห่งยุค
ครับ อ่าฮะ
พระปิดตารวยทันใจหลวงปู่หมุนฐิตสีโลเป็นเนื้อผงกสิณไฟผสมผงเหล็กน้ำพีรุ่นไตรมาสรวยทันใจปีพ.ศ.
อืม ครับ
2543 จำนวนการสร้างราวๆไม่400ก็600องค์นี้นะครับ
นี่นะ
องค์นี้จะเป็นแบบกด1โค้ดครับ
ครับ
ก็คือกด1โค้ดเนี่ยก็จะเป็นโค้ดมะดาวกระจายบริเวณนี้นะครับนี่ครับ
ใต้ฐานใช่ปะ
ใต้ฐานครับจะมีกด
โอ้
1โค้ดแล้วก็2โค้ด
ครับ
กด1โค้ดเนี่ยคือส่วนจะผสมเกสาหลวงปู่หมุนลงไปเยอะนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นแบบกด2โค้ดก็คือจะโรยชนวนพระแก้วมรกตครับ
ครับ
นี่ครับ
แล้วไอ้ที่เป็นรูๆใต้ฐานคืออะไร
เป็นรูใต้ฐานนี้เป็นรูเสียบไม้ครับ
เวลาเอาพระออก
เสียบไม้เวลาดึงผ้าออกจากพิมพ์ครับ
อ๋อครับ
นี่ครับจะเป็นพิมพ์ประกบหน้าหลังนะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะของพระปิดตาครับนี่ครับก็จะมียันตามองค์พระนี่ครับ
อืม อ๋อครับ
มวลสารหลักของเนื้อนี้นะครับก็จะเป็นผงกสิณไฟหลวงปู่สวง
ครับ ครับ
ผสมกับผงเหล็กน้ำพีหลวงปู่หมุนอันลือลั่นนะครับ
ครับ
นี่ครับแม่เหล็กดูติดนะครับเนี่ย
นี่นะ
รุ่นนี้ประสบการณ์เยอะมากและที่สำคัญจำนวนการสร้างน้อยครับ
อือฮึ ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมมือสวยงามนะครับยันอักขระเลขยันติดชัดครับนี่ครับ
อืม
ยันก็ติดชัดโค้ดก็กดชัดครับ
เนื้อผงเต็มทุกจุดเลยนะครับเนี่ย
ครับ องค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้แพงกว่าดวงเศรษฐีเยอะพอสมควรครับ
นี่นะ
แต่ตอนนี้ดวงเศรษฐีแซงแล้วครับ
อ่า
ต้องบอกว่า พุทธคุณจับต้องได้ครับ
ครับ
ราคาก็ยังจับต้องได้ครับ
แล้วทางร้านเปิดให้บูชาไหมครับ
องค์นี้ทางร้านออกทั้งบูชา 30,000 บาทครับ
อืมครับ
มาพร้อมเลี่ยมเงินกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ
อืมเหลี่ยมสวยๆเลยนะครับเนี่ย
ไม่ต้องเสียเวลาไปเลี่ยมเองครับนี่ครับ
ครับ
พุทธคุณรวยทันใจสมดังชื่อรุ่นครับ
ครับ
รายการต่อไปยังอยู่ที่รุ่นรวยทันใจนะครับนี่ครับเขาเรียกว่ารูปหล่อไตรมาสรวยทันใจหลวงปู่หมุนฐิตสีโลเป็นเนื้อนวโลหะพิมพ์ใหญ่
อืม
อบดินไทยนะครับ
ครับ
ปีพ.ศ.
2543 ปลุกเสกพิธีไตรมาสรวยทันใจปีพ.ศ.
ครับ
2543 จำนวนการสร้างเพียง 999 องค์นะครับ
โอ้สร้างน้อย
สร้างน้อยนะครับองค์นี้
ใต้ฐานเป็นยังไง
หมายเลข เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตจำไม่ได้ครับ
ต้องส่อง
ใต้ฐานก็จะตอกหมายเลขแล้วก็ตอกโค้ดหยดน้ำครับ
ครับ
ขออนุญาตส่องนิดนึงนะครับผมจำหมายเลขไม่ได้
ต้องส่องต้องส่อง
หมายเลข355นะครับ
เขาจะตอกไว้ใต้ฐานใช่ไหมครับ
นี่ครับตอกบริเวณนี้เลยครับหมายเลขครับ355แล้วก็จะตอกโค้ด
อ๋อ
หยดน้ำบริเวณนี้นะครับ
ครับอืม
นี่ครับจัดสร้างด้วยกันสี่เนื้อนะครับก็จะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์ครับ
ครับ นะฮะครับ
องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับหมายเลข355สภาพ
ครับ
สวยเดิมๆครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 78,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ก็ยังอยู่ที่พิธีรวยทันใจนะครับ
รุ่นไหนเอ่ย
นี่เลยครับเขาเรียกว่าเหรียญเล็กหน้าใหญ่หลวงปู่หมุนที่ตัดสีโลเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทอง
เนี่ย
ตอก2โค้ดแจกกรรมการ
ครับ
ปลุกเสกพิธีไตรมาสรวยทันใจอันเข้มขลังจำนวนการสร้างเพียง500องค์เท่านั้นนะครับ
อืม สร้างน้อยนะ
ก็จะตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับเป็นโค้ดอุและโค้ดมะ
ครับ
มีทั้งแบบไม่ตอกโค้ดแล้วก็ตอก1โค้ดแล้วก็ตอก2โค้ดครับ
ครับ
ถ้าเป็นเนื้อทองคำก็จะตอก3โค้ดนะครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยจัดประหลัดบอกครับ
ครับ
จมูกคมกระไหลเต็มฟอร์มประกวดเพราะว่าองค์นี้ประกวดน่าจะไม่หลุด1
อืม ครับ
ใน 3ครับ
ครับ
นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยัน5นะครับ
ครับ
องค์เล็กกระทัดรัด พกพาสะดวกครับ
แล้วทางร้านเปิดให้บูชาไหมครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 40,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปนะครับนี่เลยครับ
รุ่นไหน
สุดยอดเหรียญประสบการณ์ตั้งแต่ตอนปั๊มครับเขาเรียกว่าเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนที่ตัดสีโล
โอ้ ผิวสวยมากครับ
เป็นเนื้อทองแดงรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีปีพ.ศ.
ครับ
2543 จำนวนการสร้างก็ 20,000 เหรียญครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หมุนครึ่งองค์
ครับ
มีมังกรคู่นี่ครับคล้ายๆกับหลวงพ่อเอียวัดบันดาลนะครับ
อืม ครับ
ก็จะตอกโค้ดมะดาวกระจายบริเวณนี้ครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยัน5นะครับยันนโมพุทธายะ
อืม ครับ
ก็จะมีเลข5ไทยบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ก็ย่อมาจากเสาห้ามหาเศรษฐีครับ
ครับ
จัดสร้างโดยวัดป่าหนองหล่มนะครับ
อือฮึ
องค์นี้สวยคมเกลียวเต็มโค้ดตอกเต็มใบผิวประหลอดเดิมๆครับ
ครับ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 24,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับนี่เลยครับ เหรียญรวยรวยรวยแบบหายห่วง
อือฮึ
เหรียญรวยรวยหลวงปู่หมุนที่ตัดสีโลเป็นเนื้อทองแดงปลุกเสกพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีปีพ.ศ. 2543 จำนวนการสร้าง
อืม
1,999 องค์ก็จะต่อโค้ดมะบริเวณนี้นะครับนี่ครับบริเวณนี้นะครับ
หน้าเหรียญนะ
ด้านหลังก็จะเป็นขวัญถุงครับ
ครับ
เนี่ยครับรวยรวยชื่อรุ่นนะครับ
อืม
พุทธคุณก็จะเด่นทางด้านเมตตาค้าขายโชคลาภนะครับ
ครับ
แคล้วคลาดปลอดภัยครบครันครับ
ครับ
นี่ครับองค์นี้สวยเดิมโค้ดตอกเต็มใบแล้วที่สำคัญนะครับนี่มีจานด้วยครับมะอาอุนะครับนี่ครับมะอาอุสุดเข้มขลังครับ
อืม ครับ
ที่สำคัญราคาก็ยังจับต้องได้ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 11,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ต่อไปครับนี่ครับ ล็อกเก็ตเสาห้าหลวงปู่หมุนฐิตสีโล เป็นตะกรุดอลูมิเนียมนะครับนี่ครับ
นี่นะ อ๋อฝั่งด้านหลัง
จะมีตะกรุดด้วยกัน2แบบเป็นตะกรุดอลูมิเนียมแล้วก็ตะกรุดเงินครับ
ครับ
เป็นรุ่นเสาห้าบูชาครูปีพ.ศ. 2543 จำนวนการสร้าง
ครับ
2,999 องค์
อืม
ปลุกเสกถึง5วาระนะครับ ด้านหลังก็จะอัดแน่นด้วยผงพุทธคุณ
อืม ครับ
จีวรเกศาตะกรุดครบครันครับ
อืม ครับ
ก็จะตอกโค้ดเป็นโค้ดขวัญถุงนะครับแล้วก็ตอกหมายเลขครับ
อืม ครับ
ส่วนหมายเลขนี้ผมจำไม่ได้ครับ หมายเลข1793นะครับ
1793
1793ครับ
ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เนี่ย
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หมุนนะครับเต็มองค์ครับ
มีแค่สีแบบนี้นะ
มีสีนี้สีเดียวครับ
อืม
สีนี้สีเดียวแต่จะมีตะกรุด2แบบก็คือตะกรุดเงิน
ครับ ครับ
ตะกรุดเงินนี่จะรันเลขราวๆ1ถึงประมาณสัก
ครับ
999แล้วที่เหลือก็จะเป็นตะกรุดอลูมิเนียมครับ
ครับ
อีกประมาณ 1,999 องค์
แล้วองค์นี้เปิดบูชาไหม
องค์นี้สวยจัดเลยนะครับฟอร์มประกวด
ครับ
เกษาแน่นๆครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 27,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับมีกล่องเดิมด้วยนะครับ
ครับอืมครับ
ต่อไปครับ นี่เลยครับ เอาใจคนชอบพระเล็กกันบ้างนะครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่หมุนฐิตสีโลเป็นบล็อกธรรมดาเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ
ครับ อืม
รุ่นเสาห้าบูชาครูปีพ.ศ. 2543 จำนวนการสร้าง 20,000 เหรียญปลุกเสกถึง5วาระนะครับ
ครับ
รุ่นนี้หลวงปู่สวงมาร่วมปลุกเสกให้ด้วยนะครับตอนตี 4ครับ
นี่นะ ครับ
นี่ครับ ก็จะด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หมุนครึ่งองค์ตอกโค้ดเถาะบริเวณนี้นะครับ
อ๋อหน้าเหรียญ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่หมุนนะครับนี่ครับ
ครับ
นี่ครับเป็นยันครูอายุ105
อืม
ปีนะครับ
ครับ
องค์นี้ก็สวยแดงเดิมนะครับ
ครับ
โค้ดตอกเต็มใบครับทางร้านออกให้บูชาเพียง 8,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับนี่จะเอาใจคนชอบสมเด็จกันบ้างนะครับ เขาเรียกว่าสมเด็จรุ่นแรกหลังยัน5เป็นเนื้อผงพุทธคุณปีพ.ศ. 2542 จำนวนการสร้าง 2,000 องค์
ครับ
ที่พิเศษนะครับก็คือด้านในเนี่ยฝังเหล็กไหลนะครับ
อืม อ๋อครับ
มีการหักดูเลยนะครับ
อืม
ปรากฏว่ามีเหล็กไหลฝังอยู่ข้างในครับ
เป็นผงแล้วเป็นยังไง
เป็นเหล็กเลยครับเป็น
อ๋อ
ครูแสบเมืองมีนได้หักดูเลยครับมีรูปถ่ายนะครับ
เป็นชิ้นนะ ครับ
แต่ผมก็ ไม่ได้เซฟรูปไว้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันห้านะครับนี่ครับยันห้าแล้วก็เขียนว่าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน
อืม ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็น พระสมเด็จครับนี่ครับ
อืม
หายากมากนะครับ
ครับ
แจกเฉพาะศิษย์ใกล้ชิดครับ
อืม
องค์นี้สวยเดิมๆนะครับทางร้านออกให้บูชาเพียง 16,000 บาทเท่านั้นนะครับ
อืมครับ
นี่ครับมีองค์เดียวนะครับมาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับ
อ๋อ ครับ ครับ
รายการต่อไปก็ยังอยู่ที่นี่ครับ สมเด็จ หูบายสีมรดกรุ่นมรดกหลวงปู่หมุนฐิตสีโล เป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมว่านนะครับ
ครับ
ปีพ.ศ.
2542 ปลุกเสกยาวนานถึง5 ปีเลยนะครับนี่ครับ5
เนี่ย
ปีเลยครับ
โอ้ยมากล่องเดิมๆเลยครับเนี่ย
เดิมๆคากล่องเลยครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็น
อ๋อ
ปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่หมุนนะครับ
หมึกสีแดง
ครับด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จหูบายสีนะครับนี่หูบายสีตรงนี้ครับนี่ครับ
ครับ อืม
นี่ครับของแท้จะบางๆอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ
ถ้าเก๊มานี้แท้หนาๆมานี่เสร็จหมดครับเก๊เลย
ครับครับ
นี่ครับองค์นี้สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับ
ครับ
รายการต่อไปครับนี่เลยครับ ถ้าใครที่เอื้อมพระผงดวงเศรษฐีไม่ไหวนะครับนี่ครับผมแนะนำเลย พระปิดตามหาลาภ พิมพ์ใหญ่ออกวัดคลองทรายจังหวัดจันทบุรีเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมว่าน108นะครับ
ครับ
นี่ครับเป็นเนื้อเดียวกันกับพระผงดวงเศรษฐีเลยนะครับ
อืม
ต่างกันแค่พิมพ์เท่านั้นครับ
ครับ
นี่ครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า หลวงปู่หมุน วัดคลองทรายจังหวัดจันทบุรีนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระปิดตาคล้ายๆกับหลวงปู่โตะนะครับ
ครับ อืม
นี่ครับ ต้องบอกว่าเป็นของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคาอย่างแท้จริงครับ
ครับ
นี่ครับวันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับ
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นครับ
มาเลือกได้ด้วยนะ
นี่ครับมาเลือกได้เลยครับ รายการต่อไปยังอยู่ที่ของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคาครับ เขาเรียกว่าพระสมเด็จหลังปั๊มหมึกรุ่นแรกวัดสุทัศน์หลวงปู่หมุนที่ตัดสีโลเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมว่าน108นะครับ
ครับ อืม
นี่ครับด้านหลังก็จะปั๊มตาวัดสุทัศน์นะครับ
หมึกสีแดงหรือเปล่า
หมึกสีแดง จะมีด้วยกัน2แบบก็คือปั๊มตาวัดสุทัศน์แล้วก็ปั๊มตารูปเหมือนหลวงปู่หมุนครับ
อืม ครับ
นี่ครับเก๊เยอะนะครับนี่ครับองค์นี้ตัวจริงเสียงจริงครับ
อืม ครับ
สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 2,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการสุดท้ายของ EP นี้ครับนี่เลยครับ ต้องบอกว่ามีเท่าไหร่ควันเมืองจีนกวาดเรียบครับ
นี่นะ
พระปิดตาสาริกาหลวงปู่หมุนที่ตาสีโลเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ปีพ.ศ.
อืม
2513ปลุกเสก พิธีมหาสมปรารถนาวัดทรัพย์ลำไย จำนวนการสร้างน้อยนะครับนี่ครับ
นี่นะ
นี่ครับเป็นลักษณะพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ
อืมด้านหลัง
นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนี่ครับยัน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยันอะไรนะครับ
อ๋อ ครับ
นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะรูปพระปิดตา
ครับ
มีเท่าไหร่ลูกค้าจีน กวาดเรียบครับรุ่นนี้
บูชาไปหมด
ไปหมดแล้วสงสัย
แสดงว่าเขามีประสบการณ์
เขาบอกว่าเมืองจีนชอบพระปิดตา
อืม
เขาบอกว่าพระปิดตาจะเด่นทางด้านโชคลาภเมตตาค้าขายครับ
ครับ ครับ
วันนี้ผมมีมาแบ่ง1องค์นะครับ
ครับ
ถ้าคนไทยไม่นิมนต์สงสัยต้องส่งไปเมืองจีนนะครับ
ครับ
ออกให้บูชาเพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
ก็หลวงปู่หมุนก็มีประมาณนี้ครับ
แล้วถ้าFC ทางช่อง Sornor Channel และลูกค้าสนใจ อยากจะโทรมาสอบถาม หรือขอรูปถ่ายชัดๆนี่ มีช่องทางติดต่อไหมครับ
สามารถโทรมาที่เบอร์ผมนะครับ
ครับ ครับ
086-899-5139 ส่วนท่านใดที่อยากได้รูปภาพชัดๆแบบสตูนะครับ
ครับ
สามารถ add ไลน์มาที่นะครับ ID Line 086-899-5139 ท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลสามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น
ครับ
3 ปากซอยลาดพร้าว 127 ร้านแจ็คเสมานะครับร้านเปิดตั้งแต่
ครับ ครับ
11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับผม
ครับ นี่แหละครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุน ชุดยอดนิยมอีกชุดหนึ่งครับที่ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชม และ FC ในช่อง Sornor Channel ได้ชมกันนะครับ แล้วเขาเปิดให้บูชาด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาคุยกับเขาได้นะครับ หรือจะ add ไลน์ มาคุยหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมกับเขาได้นะครับ วันนี้ทาง ช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ ที่นำ วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนมาให้ท่านผู้ชมและ FC ในช่อง Sornor Channel ได้ชมกันนะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ